ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่นะฮะ วันนี้ แต่ภาพความทรงจำ ผมจะจำไปตลอดเลยนะทุกคนน่ารักมาก ขอบคุณมากครับ ไฟอย่าตกไฟอย่าตกไฟ ขอบคุณมากเลย นานกว่าจะถึงใจ กว่าจะเรียนรู้มันเป็นอย่างไร รักของเธอกับฉันมันไม่ง่าย เมื่อวันเวลา ที่เคยสั่งสอนให้เราเข้าใจ มันตัดสิน ให้ต้องลาแต่ฉันไม่ได้ทำที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจ ตลอดมา หมดเวลาแล้ว แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอ ยังไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเลยนะ ช่วยกันร้องต่อ ยังอยู่กับความจริงแต่จะไม่ทิ้ง ฉันจะมีเธอไว้ในหัวใจ เมื่อเวลา มันยังคงหมุน ไป แม้ต้องเกินสักเท่า ไหร่ และฉันคงไม่โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจ ตลอดมา ทุกอย่างหมดเวลา เธอพอ แต่สิ่งที่เหลือ ขอบคุณครับคือความคิดถึง พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอทุกคนสุดยอดเลย วันนี้ ข้อสุดท้ายขอดังๆพร้อมกันเลยได้ไหม ข้อสุดท้ายขอดังๆพร้อมกันเลยได้ไหม หลายคนร้องได้นะ อ้าวพร้อมกัน เธอไปเพราะว่าเข้าใจ ตลอดแล้วยังเข้าใจ เธอคงต่อไป แต่สิ่งที่ คือความคิด หมดเวลาแล้วต้องคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่คือความคิดถึงที่เธอ นั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึง ทำได้เพียงรักเธอ รักเธอ ขอบคุณครับ โอ้โหสวัสดีครับพี่น็อตครับ
สวัสดีครับต้น
สวัสดีมากครับ
นะฮะ
ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรายืนข้างกันเนี่ยอาจจะเห็นความแตกต่างนะฮะ
ทำไมฮะ
นะครับผม
เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลย
ใช่ผม น้องเขารีบไปไหนแล้วเนี่ย รีบกลับบ้านเหรอ
เอาน้องๆอย่าเพิ่งรีบกลับ
เนาะ
เอาละฮะ
มาก่อนกลับมาก่อน
มันแบบว่า
เป็นไง พูดถึงซิงเกิลล่าสุดของเราเพลงอะไรครับผม
คุณลายตัวปลอมนะครับ
เป็นไงบ้างครับเพลงนี้
ก็ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ได้ร่วมงานกับ Believe Record ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของผมนะฮะที่ได้เป็นตัวเองมากขึ้นนะฮะ
ครับผม ครับ
ได้เขียนเพลงจาก ใจเราจริงๆออกมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกภูมิใจมากกับเพลงนี้ครับผม
ครับผมกระแสตอบรับที่อุดรถือว่าโอเคนะวันนี้
ครับน้องๆก็หลายๆคนร้องกันได้ผมดีใจมากครับ
โอ้โหแล้วน้องๆน่ารักไหมอ่ะ
ครับ ตอนนี้น้องทุกคนไม่ใช่แค่คนเดียวน้องทุกคนน่ารักมากนะฮะ
โอ้โหมีป้ายไฟต้อนมาด้วย
ขอบคุณมากจริงที่อยู่ฟังผมจนจบเพลงบางคนอาจจะมีธุระอาจจะไปเรียนอาจจะกลับบ้านอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้ทุกคนน่ารักมากจริงนะครับ
แต่ว่าเย็นนี้เจอต้นอีกได้ใช่ไหมฮะ
วันนี้เรามี meet and greet กันต่อ
ครับผมที่ห้างตั้งยี่สุด
ครับผม
ครับผม
น้องๆที่กลับก็คือว่าจะไปรอที่ห้างตั้งยี่สุดไง
ได้ครับ
นะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้ไปพูดถึงกับต้นสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวก็
ครับ
ถ่ายรูปร่วมกันเนาะ
แล้วก็จะมีพี่ๆน้องต้นนะครับแล้วก็วงการบันเทิงนะฮะ
พี่ๆเขาจะกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
จะกลับขึ้นมา ถ่ายรูปกับเรานะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นไงต้นพอเห็นแบบเด็กๆเนี่ยคิดถึงวัยเรียนไหม
ผมชอบมากเลยครับพี่
ฮะเป็นไงบ้างวัยเรียนเราทุกวัน
ผมว่าวัยนี้เป็นวัยที่แบบ มันสนุกที่สุดแล้วอ่ะคือมันมีเพื่อนที่แบบเราเรียนด้วยกันทั้งวันแล้วก็คุยได้
ครับ
มีงานกีฬาสี
ครับ
มีลูกเสือเนตรนารีมันมีแบบกิจกรรมเยอะมาก
โอ้
ค่ะ
นี่มันทำให้แบบ ชีวิตมันไม่น่าเบื่อนะครับ
พี่ต้าน้องกลุ่มนี้เนี่ย
ครับผม
สวัสดีครับ
ดูหน่อย
สาวๆน่ารักมาก
นี่อยากเห็น
ก็อยากให้น้องๆทุกคน เต็มที่กับชีวิตในช่วงนี้ไปเลย
ครับผม
แต่ไม่ใช่ให้ไปติดยงติดยาเลยนะ
อืม
เต็มที่แบบว่าในทางที่ดี
ครับ
บางคนอยากเล่นดนตรีร้องเพลงวาดรูปเล่นกีฬาเต็มที่ไปเลยแต่อย่าทิ้งเรื่องการเรียนแค่นั้นเอง
ใช่ ครับ อย่างพี่ต้นเนี่ยเป็นนักดนตรีด้วยร้องเพลงด้วยนะ
ครับสมัยผมประมาณนี้ผมเล่นอยู่วงโยธวาทิตของโรงเรียน
ครับผมนะ
นะฮะก็
ก็พี่
มาแล้ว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 
ฮะ มีใครบ้างเอ่ยโอ้โห
นะฮะ อันนี้รอเป็นขบวนเสด็จเลยเหรอครับเนี่ย
ว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะคะรอรับเป็นแถวยาวเลยทีเดียว
นะ วิ่งทีฝุ่นตลบทีหนึ่งนะฮะผมว่าต่อไปต้องใส่ผ้าปิดปาก
ป้องกันไว้นะฮะ
น้องๆใจเย็นๆกันก่อนนะคะใจเย็นๆกันก่อน
ตอนนี้เดี๋ยว
เปิดทางให้พี่ๆเขาเดินมา
น้องๆนี่เตรียมแบตเตอรี่กล้องไว้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาแชะรูปภาพกันนะคะเตรียมกล้องให้พร้อมเลยเดี๋ยวครบทีมอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ
ทั้งหมดจะมารวมอยู่ที่นี่
ใจเย็นๆค่ะทางนั้นใจเย็นๆให้พี่ๆเขาเดินมาหน่อยนะคะน้องๆ
เดี๋ยวรอสักครู่
ค่ะ
มา ทยอยเดินทางกันมาแล้ว
ทีนี้แล้วน้องๆอุดรเนี่ยเขาอยากฟังเพลงของต้นเนี่ยขอได้ที่ไหนบ้างครับเนี่ย
อะไรนะครับ
อยากฟังเพลงของต้นเนี่ยขอได้ที่ไหนไหมฮะ
ขอได้ที่ไหนเนี่ย ขอได้ที่ไหน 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 GiftAngel เนี่ย
น่ารักมากน่ารักมาก
น่ารักมากน่ารักมาก
นะครับโอเคขอเชิญ
มาแล้วครับเชิญครับ